โอ้โหนกเริ่มมาแล้วค่ะ นกเริ่มมาแล้ว เออสายฟ้าสายฟ้าเขาเขาไลฟ์ประมาณ เขาบอกเขาไลฟ์ตีสามตีสามนะคะพี่เข้าไปไม่ได้พี่ก็จะไป เออย้อนหลังให้นะคะย้อนหลังให้ พี่จะไปย้อนหลังให้แล้วก็ ดูช็อตให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าตีสามนี่พี่กำลังหลับฝันเลยอ่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณโลกกลมๆนะคะ โลกกลมๆนี่แหละทำให้เรามาเจอกัน เออเอียงหูฟังเราด้วยนะ เอียงหน้าเอียงตาฟังเราด้วยนะ สายฟ้าขึ้นขึ้นตีสามเวลาเดียวกัน เวลาเดียวกับดอกหญ้าใช่ไหม เอียงหน้าเอียงตา เอียง มากินมะม่วงสุกค่ะ แถวบ้านผมหายาก หายากมีน้อยมาก มีอยู่แต่เจอตัวยากมาก ไอ้นกกระรอกนกเนี่ยเหรอคะนกหรือกระรอก หมายถึงนกปลอดใช่ไหมคะ มันมีอีกแบบนึงนะคะสายฟ้ามันมี ไอ้หน้านวลๆอะ ป่าเยอะแต่ไม่ค่อยมาอยู่กัน แต่ในเมืองเยอะมากสงสัยชอบดูสาวๆนั่น น่าจะประมาณนั้นนะพี่ว่า <laughs> มีแบบนี้ด้วย มันมีอีกแบบหนึ่งนะ เออมันเป็นมีมีมีอีก ประหลอดเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าอันนั้นเขาจะเป็นประหลอดหน้านวลมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเขาบอกพี่เขาบอกว่าอันนี้คือประหลอดหน้านวลหน้าเขาจะขาวๆอ่ะสวยนะอันนั้นนะพี่ว่าสวยนะสวยมากอ่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกด love กดไลค์ให้ด้วยนะคะผม live stream stream ไปแล้วตอนเที่ยงครับ เป็นรอบสอง อ๋อ เก็บ เก็บหลักกิโลอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเก็บหลักกิโลก็ขึ้นบ่อยๆได้เลย ขึ้น ขึ้นบ่อยๆได้เลย กลางคืนก็ถ้าเรามีเวลาก็หาอะไรมุมๆมาตั้ง ตั้งสวยๆ แล้วก็เปิดไว้ได้เลยจ้ะ กลางคืนน่ะ จะดีมากเลยแหละ เดี๋ยวพี่ไล่ขอบคุณแล้วนะคะ ขอบคุณคุณสายฟ้าชาแนลค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี คุณดอกหญ้าค่ะ เดี๋ยวนะคะ พี่ไล่ขอบคุณแล้วค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ อีกนาทีหนึ่ง แล้วก็ ขอบคุณดอกหญ้าบ้านนาชาแนลค่ะ บินผ่านหน้าเราไปบินไปบินมาด้วยนะ ขอบคุณน้องฟิล์มด้วยค่ะ ขอบคุณพี่วิทูลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ กระรอกครับ อ๋อ หายากมาก อ๋อ เหรอคะ บ้านพี่เยอะอยู่นะคะ ตรงเนี้ย ไอ้ตรง ตรง ตรงนี้มันมีต้นไม้สี่ห้าต้นใช่ปะ มีต้นหมาก แล้วก็มี เอ่อ ต้นไม้ที่มันเกิดเองนั่นแหละ พี่ก็ปล่อยให้มันอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่ตัด อืม พี่ลงคลิปไว้เยอะอยู่นะ กระรอกอ่ะ น้องกระรอกอ่ะ พี่ทำพี่ พี่ไปแอบถ่ายแล้วก็ ก็เอาลง ลงคลิป ลงคลิปไว้ ขอบคุณครบแล้วเนาะ ขอบคุณแปดล้านดวงใจด้วยนะคะ เก้าไลค์เก้าเลิฟด้วยจ้า รจนาเงาะป่าต้องขอลงเวทีแล้วนะคะ ทุกเพื่อนๆทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีนะคะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ